สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut ใน พี ซี อีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปจัดการในเรื่องของเสียงนะครับ เสียงจะมีอะไรบ้างและจัดการอย่างไรไปติดตามในคลิปได้เลยครับ ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่โปรเจกต์เดิมหรือว่าโปรเจกต์ที่เพื่อนๆต้องการตัดต่อนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะทำเป็นตัวอย่างสักเล็กน้อยนะครับ ผมก็จะเอาคลิปเดิมนะครับมาใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะขยายคลิปให้ยาวหรือว่าสามารถง่ายๆ ปกติใช้ สอง นิ้วนะครับ มุมขวาตรงนี้จะมีเป็นแป้นขยายนะครับ ลบบวกเพื่อนๆสามารถลบหรือบวกตรงนี้ได้ จะกดหรือว่าเลื่อนตรงแถบตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เสียงอันที่หนึ่งนะครับ ผมจะเอาเสียงจากวิดีโอออกมานะครับ เราก็คลิกที่วิดีโอนะครับ จากนั้นก็คลิกขวา เลือกคำว่า separate audio นะครับ ถ้าผมอ่านออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ด้านล่างก็จะโชว์แถบเสียงที่เป็นเสียงจากคลิปวิดีโอของเรา เพื่อที่เราจะง่ายต่อการตัดนั่นเองครับ ในส่วนที่มันไม่มีเสียงหรือว่าไม่มีแถบเสียง ตรงนี้เราอาจจะเงียบไปนะครับ และในตอนตัดต่อเราก็จะสามารถใส่เสียงเข้าไป แล้วก็เพิ่มหรือลดเสียงในตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ถัดมาเรามาดูเสียงที่อยู่ในแอปนะครับ เพื่อนๆมาที่แถบของเมนู Audio ตรงนี้เป็นการกำหนดเสียงครับ ซึ่งเสียงจะมี Music Sound Effect นะครับ Extract Audio แล้วก็เสียงจาก TikTok นะครับ ในนี้ไม่มีเมนูสำหรับการดึงเสียงจากเครื่องของเพื่อนๆนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีวิธีที่ง่ายมากเลยครับ มาดูอันที่หนึ่งนะครับ เป็นเสียงที่อยู่ในแอปนะครับ ก็จะมีหลากหลายหมวดหมู่ด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับมือถือ วิธีใช้งานเราก็กดฟังดูก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะใช้งานเราก็กดที่เครื่องหมายบวก หรือดึงลงมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งด้านล่างนี้จะเป็นการใส่เสียงทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นการใส่คลิปแล้วก็ภาพนั่นเองครับ สมมติว่าเสียงนี้นะครับ เราต้องการอยากให้ไปดังจุดไหน เราก็สามารถดึงไปจุดนั้นได้เลยนั่นเองครับ อันนี้คือวิธีหนึ่งนะครับ หรือถ้าสมมุติว่าเสียงนี้เพื่อนๆชอบแล้วก็อยากจะใช้กับหลายๆคลิป เพื่อนๆไปกดที่รูปดาว แบบนี้เขาก็จะเอาไปเก็บไว้ที่ หมวดหมู่ของ Favorite นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเอามาใช้ต่อเนื่องได้เลยครับ และมีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการหาเสียงก็คือการกดค้นหานะครับ ด้านบนตรงนี้จะมีแถบค้นหา search อยู่เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ ผมแนะนำแบบนี้ว่าให้ค้นหาเสียงที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สมมุติผมอยากได้หมวดหมู่เพลงที่เป็นเพลง Dance นะครับ ผมก็กด D A N C E แบบนี้ เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter ไปเลยนะครับ เขาก็จะทำการค้นหาเสียงนะครับ ตอนนี้ก็มีเสียง Dance มาให้เราเลือกหลากหลายเลยนะครับ ก็ลองกดฟังได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็เอามาใช้งานได้เลย หรือถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็อยากจะเอาไปใช้กับหลายๆคลิป เพื่อนๆก็กดที่รูปดาวนั่นเองครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเพลงที่ไปอยู่ในหมวดหมู่ของ Favorite หรือว่าชื่นชอบมันเยอะไป เราจะเอาออกเราก็แค่กดที่รูปดาวอีกครั้งหนึ่ง เพลงที่อยู่ในหมวดหมู่ของชื่นชอบหรือว่า Favorite ก็จะหายไปนั่นเองครับ อันนี้คือเสียงที่อยู่ในแอปนะครับ ต่อมาเรามาดูอันที่สองคือ Sound Effect นะครับ ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันครับ มีพฤติกรรมหัวเราะนะครับ มีต่อสู้ มีการเปลี่ยนแปลง มีอาหาร มีเครื่องกลนะครับ มีหลากหลายเลยนะครับ วิธีใช้งานก็คล้ายๆกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอ่ะสมมติเป็นเสียงต่อสู้ ลองกดฟังดู อ่าเราก็สามารถดึงลงมาใช้ตรงนี้ได้ หรือเราจะกดที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ทำการดึงไปหรือว่าลากไปยังตำแหน่งที่อยากจะให้มีเสียงเอฟเฟกต์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเสียงเอฟเฟกต์ก็ยังสามารถที่จะค้นหาได้เช่นเดียวกันครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าให้เพื่อนๆใช้ keyword ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไปกดที่แถบค้นหาตรงนี้ สมมุติใช้คำว่า wow อ่ากด enter นะครับ ก็จะมีเสียงว้าวแบบนี้มาให้ สามารถมาเลือกใช้งานได้เลยครับอ่าประมาณนี้นั่นเองครับ ก็หมดไปในส่วนของเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ถัดมาเพื่อนๆสามารถที่จะเอาคลิปวิดีโอที่เป็นเสียงที่เพื่อนๆชื่นชอบจากแอป TikTok นะครับ ดาวน์โหลดคลิปแล้วก็มา extract หรือว่าแยกเสียงตรงนี้ได้ วิธีการใช้งานก็กดที่เครื่องหมายบวก แล้วก็ไปเลือกคลิปนะครับที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมา จากนั้นกด Open ไปได้เลยครับ ก็จะมีการ extract เสียงตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดฟังได้เลยครับ ก็จะได้นะครับ เสียงเขาก็จะขึ้นคำว่า extract นะครับ อยากใช้งานเหมือนกันนะครับ จะกดที่เครื่องหมายบวกหรือลากลงมาใส่ ตรงที่ไทม์ไลน์ตรงนี้สามารถดึงลงมาข้างล่างก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้คือเสียงที่เราแยกออกมาใช้งานจากคลิปวิดีโอนั่นเองครับ และอันถัดมาเป็นเสียงจากแอป TikTok นะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆก็จะต้องกดให้อนุญาตให้เชื่อมต่อกับแอป TikTok นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้กดคำว่า Allow นะครับ เขาก็จะนำพาเพื่อนๆไปสู่หน้าของ TikTok นะครับ ตรงนี้เรากดอนุญาตไปได้เลยครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปที่แอป CapCut เหมือนเดิมครับ เขาก็จะทำการดาวน์โหลดเสียงที่อยู่ใน TikTok ให้เพื่อนๆมาใช้นะครับ แต่ต้องบอกงี้ก่อนนะครับ เสียงที่มาส่วนมากจะเป็นเสียงที่เพื่อนๆไปกดชื่นชอบ หรือเป็นเสียงที่มาจากการไปกดติดตามคนใน TikTok นั่นเองนะครับ ก็จะมีมาให้นะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ สามารถเลือกใช้งานได้ อ่าประมาณนี้นะครับ วิธีใช้งานก็เหมือนกันนะครับ ลากลงมาก็สามารถใช้งานได้เลยนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเสียงที่อยู่ในตัวเครื่องที่เพื่อนๆดาวน์โหลดเอามาไว้แล้วว่าจะเอามาใส่ในการตัดต่อได้อย่างไรนะครับ ซึ่งวิธีการจะไม่ได้อยู่ในแถบของ Audio หรือว่าการจัดการเสียง จะไปอยู่ที่ Media นะครับ เพื่อนๆกดไปที่แถบ Media ด้านซ้ายนี้นะครับ จากนั้นเราก็เพิ่มเพลงเข้ามาในส่วนนี้ กดที่ Import แล้วก็เลือกเสียงเพลง สมมุติเป็นเพลงนี้ เสร็จแล้วกด Open เขาก็จะมาอยู่ใน Media ของเพื่อนๆ เราก็สามารถที่จะกดเครื่องหมายบวกหรือลากลงมาใส่ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเอาเสียงเพลงที่อยู่ในตัวเครื่องมาใช้งานนั่นเองครับสำหรับวิธีการจัดการเสียงระดับเสียงจะทำอย่างไรนะครับ ให้เพื่อนๆมองแบบนี้ครับว่าถ้าอยากจัดการอะไรให้ไปกดในส่วนนั้น สมมุติผมจะไปจัดการเสียงที่ผมดึงจากคลิปวิดีโอ ผมก็แตะนะครับ ด้านขวาจะเป็นแถบคำสั่ง Audio จะมี Basic กับ Speed นะครับ ซึ่งในส่วนของ Basic ด้านบนจะเป็นการกำหนดระดับเสียงนะครับ สูงต่ำอะไรประมาณนี้นะครับ มีการ Fade in Fade out ค่อยๆเข้า ค่อยๆออกนะครับ แล้วก็มีการกด Noise นะครับ ก็เป็นการลดเสียงรบกวนจากการอัดเสียงของเราก็ได้นะครับ และด้านล่างนะครับยังมีเอฟเฟกต์ของเสียงให้เพื่อนๆเลือกใช้มากมาย อยากจะได้เอฟเฟกต์เสียงแบบไหนก็สามารถใช้จากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งในส่วนของเอฟเฟกต์เสียงนะครับ ผมก็แนะนำแบบนี้ว่าให้ใช้กับเสียงที่เราเป็นเสียงบรรยายนะครับ เดี๋ยวลองสักเสียงนะครับ เป็นเสียง เอลฟ์ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป และเพื่อนๆก็กดฟังดูครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราอยากจะยกเลิกเสียงที่เราใส่เอฟเฟกต์ เพื่อนๆสามารถทำได้สองแบบนะครับ ก็คือมากดกลับตรงนี้นะครับ หรือว่ากดที่การยกเลิกการใช้เอฟเฟกต์เสียงนั่นเองครับ ถัดมาก็จะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงในส่วนของการบรรยายนะครับ ช่วงที่เราไม่ได้พูดก็จะมีเสียงดนตรีเพิ่มขึ้น และช่วงที่เราพูดเราก็จะลดเสียงของเราลงนะครับ เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตลบเสียงอื่นๆออกก่อนนะครับ วิธีการลบก็แค่กดที่แถบเสียงที่เราไม่ต้องการ กดปุ่ม delete นะครับ หรือว่าไปกดที่รูปถังขยะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีง่ายที่สุดคือแตะแล้วก็กด delete หรือกด backspace ที่อยู่ในคีย์บอร์ดของเราได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้เสียงที่เราเอามาใส่เป็นเสียง background นะครับ ลักษณะแบบนี้ ซึ่งสามารถย้ายไปตำแหน่งไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาจัดการในส่วนของเสียงเพลงประกอบนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนไปด้านบน จากนั้นเราก็ลดเสียงมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เสียงประกอบไม่ต้องดังมากนะครับ ให้เป็นเสียงเบาๆนะครับ ให้เราเน้นเสียงที่เราพูดจะดีที่สุดนะครับ ถ้าสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีลักษณะของเสียงที่เราไม่ได้พูดคือเงียบไป เพื่อนๆก็ไปแตะนะครับ ตรงเสียง แล้วก็ดึงแถบตรงนี้มาครับ ประมาณนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆไปที่ตรง volume นะครับ จะมีแถบตรงนี้นะครับ เป็นแถบ keyframe กดไปหนึ่งครั้ง อ่าแล้วก็เลื่อนไปสุดท้ายตรงนี้ก่อนที่จะมีเสียงพูดนะครับ กด keyframe อีกหนึ่งครั้ง คราวนี้ก็ได้เริ่มต้นกับสิ้นสุดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ดึงมาข้างๆนิดนึงอ่าตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็มาอีกตรงนี้อ่าแล้วก็กด keyframe นะครับ ในจุดนี้เราสามารถเพิ่ม volume นะครับ ให้สูงสุดได้อ่าแบบนี้อ่าเดี๋ยวไปฟังจุดนี้ครับประมาณนี้นั่นเองครับ ในส่วนที่เรากำลังพูดก็จะลดเสียงลงนะครับ แล้วก็ส่วนที่ไม่มีเสียงพูดก็เพิ่มเสียงเข้าไปได้นะครับ ง่ายที่สุดคือเราไม่ต้องไปเพิ่มหรือลดนะครับ เราก็แค่ใช้เสียงเบาๆคลอไปจนจบคลิปของเราก็ได้เลยนั่นเองครับ และเมนูสุดท้ายสำหรับการจัดการเสียงนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ speed นะครับ เพื่อนๆสามารถเพิ่ม speed ให้กับเสียงได้นะครับสมมติผมก็เพิ่ม speed สักนิดนึงนะครับ พอเพิ่ม speed ปุ๊บแถบเสียงก็จะหดลงนะครับ เนื่องจากว่ามันเร็วมากจนเสียงมันหดเข้าหากันนั่นเองครับ แต่ถ้าสมมุติต้องการอยากจะกลับไปเสียงที่เป็นปกติ เพื่อนๆไปกดคำว่า redo ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการจัดการเสียงใน CapCut เวอร์ชัน พี ซี แบบนี้นะครับ มีหลากหลายรูปแบบแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่ามีปัญหาในจุดไหนก็คอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน พี ซี แบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ